ดูเหรียญพระครูปาโมกข์คณารักษ์หลวงปู่ศรีกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญพระเกจิท้องถิ่นนะครับจังหวัดอ่างทองที่ผมได้มา ค่อนข้างสวยงามนะครับการแกะพิมพ์นี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูป หลวงปู่ศรีนะครับครึ่งองค์ พระครูปาโมกข์คณารักษ์ศรีก็จะเขียนอยู่ด้านล่างนะครับเหรียญก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะค่อนข้างเป็นแอ่งกระทะนิดนึงนะครับนี่เท่าที่ตามดูมา เหรียญก็จะมีทั้ง รุ่นแรกมีทั้งกระไหลทองนะครับแล้วก็กระไหลเงินกระไหลทองจะหายากสุดนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญพระเกจิคณาจารย์ท้องถิ่นนะครับหลวงปู่ศรีวัดโบสถ์วรดิตจังหวัดอ่างทองที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่ศรีกันนะครับตามเก็บกันอยู่เหมือนกันนะครับในท้องถิ่นนะครับตามเก็บกันอยู่เหรียญรุ่นนี้ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ5รอบ10ธันวาคม2517วัดโบสถ์วรดิตอ่างทองรุ่นแรก กระไหลทองหายากสุดนะครับ กระไหลทองหายากสุดเท่าที่ผมไป เปิดตามเว็บทั่วไปนะครับแล้วก็ กระไหลเงินนะครับหรือว่าชุบทองชุบเงินนะครับหายากสุดแล้วก็บางเหรียญผมเห็นเป็นทองแดงเปลือยนะครับไม่ได้รมดำก็มีนะครับเห็นเหมือนกัน นี่ด้านข้างนะครับ ถือได้อีกว่าเป็นหนึ่งพระเกจินะครับของจังหวัดอ่างทองที่ลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่ศรีนะครับ ท่านเป็นพระเจ้าอาวาสนะครับวัดโบสถ์วรดิตนะครับแล้วก็วัดนี้นะครับก็จะมีพระประธานนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเท่าที่ผมไปตามอ่านมานะครับพระประธานมีนามว่าหลวงพ่อแก้วนะครับ เขาเล่ากันว่าชาวบ้านบนบานศาลกล่าวเนี่ยก็คือจะสำเร็จสมหวังนะครับ บนบานศาลกล่าวกับหลวงพ่อแก้วนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดโบสถ์วรดิต เป็นอีกหนึ่งเหรียญคณาจารย์ถ้าเพื่อนๆเจอก็ตามเก็บได้นะครับก็ถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะครับไม่แพงนะครับแต่ก็ได้รับความนิยมในพื้นที่นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับเหนียวนะครับเหรียญของท่านนะครับวัตถุมงคลของท่านหลวงปู่ศรีวัดโบสถ์วรดิต จังหวัดอ่างทองแล้วก็วัดนี้เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ผมชอบมากนะครับก็ไปตามอ่านประวัติมานะครับก็เขาบอกว่าถัดจากหลวงปู่ศรีนะครับเจ้าอาวาสหลวงปู่อาบนะครับท่าน ให้การช่วยเหลือนะครับเด็กๆนะครับผู้ยากไร้นะครับหรือว่าเด็กๆผู้ด้อยโอกาสนะครับก็มีการตั้งโรงทานนะครับในการช่วยเหลือสังคมนะครับช่วยเหลือเหล่าเด็กๆนะครับถือได้ว่าเป็น หลวงปู่อาบเนี่ยเป็นพระที่มีเมตตาอีกหนึ่งรูปนะครับที่ช่วยเหลือเด็กๆให้พัฒนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการด้วยนะครับดีๆนะครับที่ทางจังหวัดก็สนับสนุนนะครับถือได้ว่ามีโรงทานนะครับโรงทานในการรับบริจาคนะครับเพื่อนำสิ่งของบริจาคเหล่านั้นไปช่วยเหลือเด็กๆนะครับปัจจุบันวัดมีเด็กๆในการอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนี่ยก็หลายร้อยชีวิตนะครับก็ถือได้ว่าหลวงปู่อาบเนี่ยท่านเป็นพระที่มีเมตตานะครับหลังจากหลวงปู่อาบท่านมรณภาพไปแล้วนะครับก็ พระครูสมุเดือนนะครับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับหรือทางกรรมการวัดก็ยังสานต่อนะครับสานต่อโครงการนะครับในการช่วยเหลือเด็กๆนะครับเด็กๆผู้ยากไร้นะครับเด็กๆน้องๆผู้ด้อยโอกาสนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับหรือว่าการขัดเกลาจิตใจนะครับในการสวดมนต์ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะครับถือได้ว่าเป็นโครงการดีๆของวัดโบสถ์วรดิตนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะไปนะครับก็สามารถไปช่วยเหลือหรือร่วมทำบุญนะครับกับวัดได้นะครับนี่ครับวัดนี้เลยวัดโบสถ์วรดิตผมก็นำข้อมูลมา เผยแพร่นะครับเผื่อเพื่อนๆทราบ ก็จะได้ร่วมกันทำบุญหรืออนุโมทนาบุญไปนะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราช่วยเหลือสังคมนะครับ ของวัดโบสถ์วรดิตนะครับนี่ หลวงปู่อาบท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับใช่ครับปัจจุบันก็พระครูสมุเดือนนะครับท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็ยังมีกิจกรรมของทางวัดยังมี เปิดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการโครงการที่ว่าช่วยกันกับโรงเรียนนะครับใช่ครับมีโรงเรียนวัดโบสถ์วรดิตด้วยนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเท่าที่ผมไปตามดูนะครับ เป็นการช่วยเหลือทั้งเด็กๆในโรงเรียนนะครับแล้วก็เด็กๆผู้ด้อยโอกาสนะครับหรือว่าน้องๆผู้ยากไร้นะครับหรือน้องๆที่กำพร้านะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับของวัดนะครับ อะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยๆกันไปนะครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่ผมนำข้อมูลนะครับมาช่วยเผยแพร่นะครับก็เผื่อเพื่อนๆ ต้องการทำบุญก็สามารถเข้าไปสอบถามได้นะครับหรือว่าไปตามที่แฟนเพจนะครับ Facebook ของวัดโบสถ์วรดิตได้นะครับก็จะมีข้อมูลในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเด็กๆน้องๆผู้ยากไร้อยู่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับถือได้ว่าผมนำเหรียญมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็ เล่าประวัตินะครับแล้วก็เผยแพร่นะครับข้อมูลนะครับของวัดนะครับในการช่วยเหลือเด็กๆผู้ยากไร้นะครับเป็นร่วมกันเป็นสื่อนะครับในการนำเสนอนะครับนี่ครับ หลวงปู่ศรี วัดโบสถ์วรดิตถ้าเพื่อนๆเป็นลูกศิษย์ท่านก็เล่าให้ผมฟังบ้างนะครับว่า ประวัติของหลวงปู่ศรีเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะเท่าที่ผมไปตามอ่านนะครับที่เป็นลูกศิษย์ท่านก็ส่วนมากก็จะเคยบวชกับท่านนะครับหรือว่าเคยอาศัย ใบบุญนะครับหรือว่าเคยอาศัยวัดเหมือนกับว่าพึ่งพาอาศัยนะครับพึ่งพาอาศัยวัดในสมัยที่หลวงปู่ศรีท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็จะเป็นลูกศิษย์ที่เคารพรักหลวงปู่ศรีนะครับ ก็ส่วนมากผมก็จะอ่านเจอประมาณนี้นะครับแต่ว่าประวัติข้อมูลของท่านก็ยังไม่เห็นมีเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆทราบก็บอกผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญพระเกจิท้องถิ่นนะครับที่ผมนำมาเล่านะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอเก็บได้นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีวัดโบสถ์วรดิตหลวงปู่อาบวัดโบสถ์วรดิตนะครับดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นแบบนี้เป็นรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่ศรีเท่าที่ผมตามดูอย่างที่บอกไปนะครับก็มีทั้ง ชุบทองนะครับแล้วก็ชุบเงินแล้วก็ทองแดงรมดำแบบนี้นะครับเจอก็เก็บได้เลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ